สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูเก่งชวนกินนะคะ ตลาดนัดวัดช่องลมนะคะ มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย แนะนำก่อนนะคะเจ้าของร้านนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องจอยนะคะทำอาหารเบเกอรี่นะด้วยฝีมือตัวเองนะคะ
ค่ะ
นอนตี 2ทุกคืนเลยค่ะ ไม่ใช่อะไรนะคะ และแชทคุยกับผู้ชายนะคะไม่ได้ทำขนมนะคะ
ค่ะ
ต่อมาแนะนำอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านน้องจูนนะคะส่วนผักสดผลไม้ตลาดศรีเมืองค่ะนะคะ ผักธรรมดาไม่ขายนะคะ ขายผักต่างประเทศนะคะ แล้วก็น่ากินไหมเนี่ยน่ากินมากนะคะ อ่ะและอันนี้ วันนี้ซื้อของครบ2 20 บาทเขาแถมไม่นี่ค่ะ ขนมเปี๊ยะนะคะ
ไข่เค็มลาวาค่ะ
ให้ค่ะไข่เค็มลาวาเดี๋ยวจะมา
อ้าวกินกันให้เห็นเลยค่ะ
กินกันให้เห็นเลยว่าอร่อยหรือเปล่า
เยิ้มๆเลยค่ะ
เดี๋ยวขอทบก่อนนะคะ
เยิ้มไหมคะ
อร่อยมากอ่ะ อร่อยมากเลยเท่าไหร่อะคะเท่าไหร่เนี่ย
กล่องละ30 บาทค่ะ
กล่องละ30 บาทโคตรจะคุ้มเลยนะคะ นี่จะขายที่กรุงเทพประมาณกล่องละ100ค่ะ ลูกละ50นะคะอ่ะขอให้กินก่อนกัน ฝากร้านด้วยนะคะ น้อง
ค่ะ
จูนน้องจอยนะคะ
ค่ะ
อร่อยที่สุดในสามโลกนะคะ แวะมาตลาดนะวัดช่องลมสมุทรสงครามแวะมาร้านนี้นะคะ บ๊ายบาย